โรงเรียนพัฒนาวิทยา เป็นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม ก่อตั้งเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2504 มีชื่อโรงเรียนในสมัยก่อตั้ง คือโรงเรียนนะฮ์ดอตุนอุโลมยะลา ตรงกับคำในภาษาไทยว่า พัฒนาวิทยา ขณะนั้นโรงเรียนตั้งอยู่ณโรงเรียนตำรวจภูธร 9 และได้จัดการเรียนการสอนเรื่อยมาจนถึงปีพุทธศักราช 2512 จึงได้ย้ายมาอยู่ณที่ตั้งของโรงเรียนปัจจุบัน ปัจจุบันโรงเรียนดำเนินการภายใต้การอุปถัมภ์ของมูลนิธิกรรมการอิสลามจังหวัดยะลา และได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากคณะกรรมการบริหารโรงเรียน โดยนายหะยีวันอาหมัด ปานากาเซง เป็นผู้รับใบอนุญาต นายหะยีเซงโตตาหยงเป็นผู้จัดการ และนายมหามะดือเระเป็นผู้อำนวยการ โรงเรียนพัฒนาวิทยาจัดการศึกษา 4 ระดับ ได้แก่ ระดับบริบาล อนุบาล และประถมศึกษา ภายใต้แผนกสาธิตที่รองรับความเป็นสากล และประชาคมอาเซียน ตามแนวคิด Happiness Learning School ภายใต้การบริหารตามหลัก Islamic Based Management ระดับประถมศึกษาปีที่ 1-6 และชั้นอิสลามศึกษา ระดับอิบติดาอี มุตวัสซิต และสนาวี กับอีกหนึ่งหลักสูตรท้องถิ่น ได้แก่การศึกษาอัลกุรอาน ตามระบบกิรออาตี โรงเรียนจัดการศึกษาตามหลักการศาสนาอิสลาม อย่างสอดคล้องตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้สามารถพัฒนาได้อย่างยั่งยืน เน้นการประกันคุณภาพภายในให้บรรลุตามคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนสะอาด มารยาทงาม วิชาการเด่น ภายใต้ปรัชญาของโรงเรียน คือการศึกษาเพื่อพัฒนาชีวิตและสังคม โดยมีอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือการสลามสู่สันติภาพ และมีเอกลักษณ์ของโรงเรียน คือการศึกษาอัลกุรอาน ตามระบบกิรออาตี โรงเรียนได้กำหนดมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน จัดทำและดำเนินการตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียน ที่มุ่งพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา จัดระบบข้อมูลสารสนเทศ และใช้สารสนเทศในการบริหารจัดการ เพื่อพัฒนาคุณภาพโรงเรียน ติดตาม ตรวจสอบ และประเมินคุณภาพภายใน ตามมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน ตลอดจนนำผลการประเมินคุณภาพทั้งภายในและภายนอก ไปใช้วางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง สู่การจัดทำรายงานประจำปีอย่างประจักษ์ชัดในทุกด้าน ได้แก่ ด้านที่ 1 คุณภาพผู้เรียน ด้วยพลังแห่งความร่วมแรงร่วมใจพัฒนางาน โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งผลให้ผู้เรียนระดับประถมวัยมีพัฒนาการด้านร่างกาย พัฒนาทางด้านอารมณ์และจิตใจ พัฒนาการด้านสังคม และพัฒนาการด้านสติปัญญา ส่วนผู้เรียนระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา มีสุขภาวะที่ดีและสุนทรียภาพ มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ มีทักษะในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง รักการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีความสามารถในการคิดอย่างเป็นระบบ คิดสร้างสรรค์ ด้านที่ 2 การจัดการศึกษา ด้วยความโดดเด่นของโรงเรียนที่จัดการศึกษาตามแนวความคิด Happiness Learning School ภายใต้การบริหารตามหลัก Islamic Based Management ประกอบกับการมีผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ ภาวะผู้นำ และความคิดริเริ่ม ที่เน้นการพัฒนาผู้เรียน ใช้หลักการบริหารจัดการศึกษาให้บรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ในแผนปฏิบัติการ ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพบุคลากร ให้พร้อมรับกับการกระจายอำนาจ สามารถให้คำแนะนำคำปรึกษาทางวิชาการ และเอาใจใส่การจัดการศึกษาเต็มศักยภาพ และเต็มเวลา ภายใต้การสนับสนุนส่งเสริมจากคณะกรรมการโรงเรียน ที่กำกับติดตาม ดูแลและขับเคลื่อน การดำเนินงานของโรงเรียนให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย โดยมีผู้ปกครองและชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน ทางด้านการจัดการหลักสูตรโรงเรียนที่มีความเหมาะสม และสอดคล้องกับท้องถิ่น มีการจัดรายวิชาเพิ่มเติม และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างหลากหลาย สนับสนุนให้ครูจัดกระบวนการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง จนสรุปความรู้ได้ด้วยตนเอง มีการนิเทศภายใน กำกับติดตาม ตรวจสอบ และนำไปปรับปรุงการเรียนการสอนอย่างสม่ำเสมอ ตลอดจนจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนที่มีประสิทธิภาพและครอบคลุมถึงผู้เรียนทุกคน กลไกสำคัญแห่งความสำเร็จในการพัฒนาผู้เรียน คือครูมีการกำหนดเป้าหมาย คุณภาพการเรียน ทางด้านความรู้ ทักษะกระบวนการ สมรรถนะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และใช้ข้อมูลในการวางแผนการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน มีการออกแบบและจัดการเรียนรู้ที่ตอบสนองความแตกต่าง ระหว่างบุคคล และพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนมีการออกแบบและจัดการเรียนรู้ที่ตอบสนองความแตกต่างระหว่างบุคคล และพัฒนาการทางสติปัญญา ที่ใช้สื่อและเทคโนโลยีเหมาะสม ผนวกกับการนำบริบทและภูมิปัญญาของท้องถิ่น มาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ มีการวัดผลประเมินผลที่มุ่งเน้นการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้วยวิธีการที่หลากหลาย มีการให้คำแนะนำคำปรึกษาและแก้ไขปัญหาให้แก่ผู้เรียนทางด้านการเรียนและคุณภาพชีวิตด้วยความเสมอภาค มีการศึกษา วิจัย และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในวิชาที่ตนรับผิดชอบ และใช้ผลในการปรับการสอน ครูประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียน จัดการเรียนการสอนเต็มเวลาเต็มความสามารถ นอกจากนี้โรงเรียนยังมีห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ อาคารเรียนที่มั่นคง สะอาดและปลอดภัย มีสิ่งอำนวยความสะดวก สภาพแวดล้อมร่มรื่น และมีแหล่งเรียนรู้สำหรับผู้เรียน มีโครงการกิจกรรมที่ส่งเสริมสุขภาพอนามัย และความปลอดภัยของผู้เรียน จัดห้องสมุดที่ให้บริการสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศที่เอื้อให้ผู้เรียนเรียนรู้ด้วยตนเอง และเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม ส่งผลให้นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชนพึงพอใจ ผลการบริหารจัดการศึกษา ด้านที่ 3 ด้านการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ โรงเรียนได้สร้างและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน และใช้ประโยชน์จากแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนและบุคลากรของโรงเรียน รวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้อง การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างบุคลากรภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียนกับครอบครัว ชุมชน และองค์กรที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งเป็นแหล่งบริการในการให้ความรู้และบริการด้านต่างๆ แก่ชุมชนตลอดมา ด้านที่ 4 ด้านอัตลักษณ์โรงเรียน โรงเรียนได้พัฒนาให้ผู้เรียนบรรลุตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือการสลามสู่สันติภาพ และมีเอกลักษณ์ของโรงเรียน คือการศึกษาอัลกุรอานตามระบบกิรออาตี ส่งผลให้การดำเนินงานส่งเสริมให้ผู้เรียนบรรลุตามเป้าหมาย วิสัยทัศน์ ปรัชญา และจุดเน้นของโรงเรียน ด้านที่ 5 ด้านมาตรการส่งเสริม โรงเรียนได้จัดกิจกรรมตามนโยบาย จุดเน้น แนวทางการปฏิรูปการศึกษา เพื่อพัฒนาและส่งเสริมสถานศึกษา ให้ระดับคุณภาพสูงขึ้น ได้อย่างทันสมัย และบรรลุตามเป้าหมาย ก่อให้เกิดความดีเด่นของโรงเรียนที่เป็นประโยชน์ต่อผู้เรียน เป็นที่ยอมรับ และมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ผลงานสู่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ความดีเด่นจากการบริหารจัดการตามวิถีอิสลามในทุกส่วนงานอย่างสอดคล้องกับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ การจัดการศึกษาระดับบริบาลถึงประถมศึกษาที่รองรับความเป็นสากลและประชาคมอาเซียน ตามแนวความคิด Happiness Learning School ภายใต้การบริหารตามหลัก Islamic Based Management ระบบกิรออาตี ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ธนาคารโรงเรียน ชุมนุม หรือโครงงานโรงเรียน องค์การบริหารกิจการนักเรียน งานลูกเสือ และนักศึกษาวิชาทหาร งานแนะแนว งานห้องสมุด มัสยิดพัฒนาวิทยา ระบบธำรงรักษาบุคลากรที่เข้มแข็ง ศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่นและโครงงาน To be Number One เป็นต้น ด้วยความสามารถในการบริหารจัดการของผู้บริหาร ความร่วมมือจากบุคลากร นักเรียน และการส่งเสริมจากชุมชน โรงเรียนจึงได้รับการยอมรับและความไว้วางใจจากสังคมตลอดมา ดังนี้ ได้รับรางวัลพระราชทาน เนื่องในการประกวดโรงเรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และประเภทนักเรียนดีเด่น ได้รับรางวัลพระราชทาน เนื่องในการประกวดโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม ประเภทโรงเรียนดีเด่น ผู้บริหารดีเด่น ครูสอนศาสนาดีเด่น และนักเรียนดีเด่นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2521 จนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้นักเรียนแต่ละรุ่นสามารถศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาในสถาบันการศึกษาทั้งภายในและต่างประเทศ ในโครงการโอลิมปิกวิชาการ โครงการรับนักเรียนที่มีผลการเรียนดี โครงการนักเรียนดีจากชนบท โครงการเพชรในตม โครงการทุนสอบต.โครงการทุนการศึกษาต่างประเทศ ศึกษาต่อมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ และมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นต้น ไม่เพียงแต่ผลการศึกษาต่อของผู้เรียนเท่านั้น ผู้เรียนยังได้รับรางวัลจากการประกวดแข่งขันทุกด้านตลอดมา เหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความภาคภูมิใจ แต่ที่เหนือไปกว่านั้น คือศิษย์เก่าของโรงเรียนล้วนประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิต และมีหน้าที่การงานอันเป็นที่น่าภาคภูมิใจ วันนี้จึงเชื่อมั่นได้ว่าจากผลแห่งการบริหารงานของผู้บริหาร ประกอบกับความร่วมมือจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ส่งผลให้โรงเรียนสามารถดำเนินงานได้อย่างเป็นระบบ ต่อเนื่อง ผู้เกี่ยวข้องพึงพอใจ และจะมุ่งมั่นพัฒนาการจัดการศึกษาให้สามารถพัฒนาได้อย่างยั่งยืน เพื่อเป็นกำลังใจสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติสืบไป
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ โรงเรียนพัฒนาวิทยาแผนกสาธิตแห่งนี้นะคะ เกิดมาเมื่อปี 2554 ค่ะ ซึ่งมีเจตนารมณ์ที่สำคัญก็คือเพื่อรองรับการจัดการศึกษาของประชาคมโลก โดยที่ต้องการที่ใช้หลักการอิสลามที่ถูกต้องมาเป็นแนวคิดหลักในการจัดการศึกษา ตามแนวคิด Islamic Based Management สู่การสร้างโรงเรียนที่เป็น Happiness Learning School สำหรับทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นสำหรับเด็ก สำหรับผู้ปกครอง สำหรับคุณครู และสำหรับทีมบริหารค่ะ หลักสูตรโดยพื้นฐานของเรานั้นในคอนเซปต์ที่เราต้องการรองรับการเป็นประชาคมโลก International นะคะ หลักสูตรการจัดการศึกษาของเราก็เลยมีการเพิ่มเติมจากหลักสูตรภาคบังคับ ที่กระทรวงศึกษาธิการจัดเอาไว้ในส่วนของทางด้านอิสลามศึกษา ในด้านภาษา และในด้านทักษะชีวิตที่จะรองรับยุค ศตวรรษที่ 21 ค่ะ จุดเด่นที่คิดว่าน่าจะ แตกต่างจากโรงเรียนพัฒนาวิทยาเดิมก็คือในส่วนของการเน้นการตัรบียะห์อิสลามียะห์ที่เน้นการปฏิบัติจริงให้เด็กๆมีวิถีการดำรงชีวิตตามวิถีศาสนาที่ตนเองนับถือซึ่งที่นี่เราไม่ได้รับเฉพาะเด็กมุสลิมนะคะเรารับเด็กๆทุกศาสนาเลยค่ะนั่นคือในส่วนของทางด้านอิสลามศึกษาหรือทางด้านศาสนาและในอีกส่วนหนึ่งที่เราเน้นก็คือในด้านของภาษาต่างประเทศและทักษะสากลรวมทั้งทักษะการดำรงชีวิตในยุค 21st century ค่ะกิจวัตรประจำวันของเราสืบเนื่องจากคอนเซปต์ที่เราบอกว่าเราบริหารภายใต้คอนเซปต์ Islamic Based Management นั้นส่งผลให้เราเนี่ยบอกผู้ปกครองทุกคนว่าตั้งแต่เช้าเด็กๆจะต้องมาโรงเรียนก่อนเวลา 7:30 น. 7:30 น.นะคะเพื่อที่เด็กๆจะได้ทำกิจกรรมยามเช้าตามวิถีสุนนะห์ทั้งหมดเลยแล้วก็เข้าสู่กระบวนการเรียนวิชาแรกคือวิชาอัลกุรอานซึ่งเด็กจะได้เรียนทั้งในเรื่องของการอ่านที่ถูกต้องและการท่องจำอัลกุรอานด้วยแล้วก็ถัดจากนั้นก็จะเป็นวิชาต่างๆตามหลักสูตรภาคบังคับของกระทรวงศึกษาธิการค่ะแล้วก็ในแต่ละวันนั้นในช่วงกิจวัตรประจำวันในช่วงซุรีก็จะมีการละหมาดมีการทำกิจกรรมต่างๆคั่นกันระหว่างเรียนตลอดวันเลยค่ะ ก็อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่แล้วค่ะว่าตามหลักการของ Islamic Based Management นั้น นั่นคือฐานสำคัญที่สุดของการที่จะรองรับทุกนโยบายที่เราจะคิดขึ้นมาค่ะทุกอย่างมาจากอัลกุรอานและมาจากหะดีษค่ะ สิ่งที่เราอยากจะเห็นบนตัวเด็กคือ 1 ไม่ว่าเขาจะนับถือศาสนาอะไรขอให้เขาเป็นมนุษย์ที่ดีที่สุดตามหลักการศาสนาของเขาค่ะเนื่องจากว่าณวันนี้เด็กของเราตอนนี้เป็นมุสลิมเราก็อยากจะเห็นเด็กของเรานี่เป็นมุสลิมที่สมบูรณ์เป็นคอยรุ่นอุมมะห์เป็นประชาชาติที่ดีเลิศนั่นคือเป้าหมายข้อที่1และสิ่งที่เป็นรูปธรรมที่จะยืนยันเป้าหมายข้อที่1นั้นคือเราต้องการเห็นเขามีความสุขค่ะมีความสุขทุกเวลาที่อยู่กับเราแล้วมีความสุขที่จะนำสารจากโรงเรียนซึ่งเป็นสารตามอัลกุรอานและหะดีษเนี่ยกลับไปสู่ครอบครัวของเขาด้วยซึ่งจะไปสู่เชื่อมโยงกับเป้าข้อที่3คือเราต้องการได้ว่าสิ่งที่ดีๆผ่านตัวเด็กของเราที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีไปสู่ครอบครัวของเขาค่ะและเราเชื่อว่าเราจะได้ข้อที่4คือถ้าครอบครัวดีชุมชนตรงนั้นจะต้องดีด้วยและสังคมนั้นก็จะต้องดีตามไปด้วยค่ะ ในแต่ละวันก็จะมีกิจกรรมตามตารางปกติของเด็กในส่วนที่แปลกกว่าที่อื่นๆหรือไม่เราก็ไม่แน่ใจนะคะแต่สิ่งที่เราทำอย่างเช่นในเรื่องของที่นอกเหนือจากกิจกรรมตามตารางสอนที่เป็นวิชาเรียนแล้วก็คือจะมีทักษะทางด้านกีฬาเช่นกีฬาสุนนะต่างๆเช่นว่ายน้ำขี่ม้ายิงธนูนั่นคือถ้าทางด้านทักษะกีฬาตามสุนนะส่วนถ้าทักษะการดำรงชีวิตตามยุค 21st century เราก็จะสอนให้เด็กช่วยตัวเองในทุกเรื่องซึ่งวันนี้เด็กๆส่วนใหญ่ของเราเป็นเด็กๆที่เป็นคุณหนูซึ่งอยู่ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยจะได้ให้ลูกๆทำอะไรแต่เด็กที่นี่จะต้องฝึกทักษะการช่วยตัวเองทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการล้างจาน การรับประทานอาหาร การ ทำความสะอาดเสื้อผ้า การทำความสะอาดพื้นที่ต่างๆ แล้วก็รวมทั้งทักษะที่รองรับการเป็นผู้ประกอบการค่ะ อย่างเช่น ปกติเนี่ยคุณครูถ้าคุณครูทั่วไปก็อาจจะสอนการประดิษฐ์ประดอยใช่ไหมคะ แต่การประดิษฐ์ประดอยของเราจะต้องยกระดับเป็น DIY คือ do it by yourself ที่สามารถนำไปขายได้ค่ะ ดังนั้นการดีไซน์งานทุกอย่างของคุณครูเนี่ยในเรื่องทักษะเนี่ยคุณครูจะต้องดีไซน์เหนือชั้น ไม่ใช่เพียงแค่ทำส่งครู แต่จะต้องสามารถนำไปสู่นวัตกรรมที่ตัวเองจะสามารถนำผลิตภัณฑ์เหล่านั้นเนี่ยไปเป็นนวัตกรรมในการหารายได้เสริมให้กับตัวเองได้ด้วย นั่นคือในส่วนของนักเรียนนะคะ นั่นคือยกตัวอย่างเช่นในแต่ละวันลักษณะการสอนการจัดกระบวนการเรียนรู้ของเราจะเป็นแบบนั้น คือเน้นปฏิบัติจริง ซึ่งปีนี้เราเน้นกับคุณครู2เรื่องค่ะ 1ก็คือในเรื่องของให้เด็กมีทักษะทุกอย่างตามที่เรากำหนดนะคะให้เป็นจริงๆ ในระดับที่เป็นจริงๆ ถ้าว่ายน้ำคือว่ายน้ำก็ต้องเป็น ถ้าทำอาหารต้องทำอาหารเป็น ถ้าประดิษฐ์เมื่อกี้ก็ต้องประดิษฐ์เป็นสู่การเป็นผู้ประกอบการได้ นั่นคือในเรื่องของทำเป็น และอีกข้อหนึ่งก็คือในเรื่องของสอบต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเราคงหนีไม่พ้นใช่ไหมคะ เราอยู่ในภายใต้กฎหมายนี้เราคงหนีไม่พ้นการสอบต่างๆ ที่รัฐกำหนด เช่น โอเน็ต เช่นสอบ entrance เช่นสอบแข่งขันต่างๆ หรือเช่นการสอบสู่โรงเรียนชื่อดังต่างๆ ที่เด็กเขาฝันอยากจะเป็นอะไร เด็กก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการสอบนั้นได้ตามความฝันของเขาด้วย ดังนั้น 2 จุดเด่นๆที่เราให้คุณครูทำให้มันให้เกิดขึ้นบนตัวเด็กของเรา นั่นคือในแต่ละวันที่คุณครูดำรงชีวิตอยู่จะอยู่ในภายใต้การจัดกระบวนการเรียนรู้แบบนั้น ส่วนในแต่ละสัปดาห์ก็จะมีกิจกรรมต่างๆ ที่เราจะพาเด็กไปเรียนจากแหล่งเรียนรู้จริง อย่างเช่น โรงงานเบเกอรี่ ก็ให้เด็กไปฝึกปฏิบัติจริง อย่างเช่นวิทยาลัยสารพัดช่างก็มี MOU กับเราเหมือนกัน ในแต่ละเดือน ในแต่ละสัปดาห์ก็จะมีกิจกรรมที่พาเด็กออกสู่แหล่งเรียนรู้แบบนี้ ทั้งในเชิงสิ่งแวดล้อมที่เป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติ ป่าเขาลำเนาไพร อย่างเช่นไปป่าฮาลาบาลานะคะ ที่ใกล้ๆยะลา หรือในเชิงของสิ่งที่เป็นอาชีพนะคะ ไปดูคุณหมอที่โรงพยาบาล ไปฝึกงานกับโรงงานต่างๆ ไปแม้กระทั่งร้านขายขยะ โรงงานธุรกิจขยะ ซึ่งเราพยายามบอกเด็กเราว่าเราจะปลดปมทุกอย่างของความคิดเด็กที่ผูกติดอยู่กับค่านิยมที่อาจจะไม่เหมาะกับยุคนี้ เราจะพยายามปลดล็อกตรงนั้นให้หมด ให้เด็กสามารถเป็นตัวของตัวเองอย่างมีความสุข นั่นคือในแต่ละสัปดาห์ แล้วพอในแต่ละเดือน วงจรเวลาเราในแต่ละเดือนก็จะมีกิจกรรมเกียมุไล หรือถ้ามีการอิมารอมัสยิดที่หน่วยงานต่างๆ ส่งไลน์เชิญมาเนี่ยนะคะ เราก็จะพาเด็กเราไปร่วม ไปอยู่จริงๆกับชุมชน สัมผัสชีวิตชุมชนตลอดเลย ซึ่งตรงนั้นในบางเดือนอาจจะได้มากกว่า 2-3 ครั้ง ก็แล้วแต่การส่งเชิญมาของหน่วยงานต่างๆ หรือมีการ เสียชีวิต มีชุมชนเสียชีวิต มีชาวบ้านเสียชีวิต เราก็ไปร่วมละหมาดญะนาซะห์กับเขาค่ะ แล้วก็ทุกวันศุกร์เราก็ส่งเด็กเราไปละหมาดวันศุกร์ ตลอดเลย นั่นคือในรอบ1เดือน แล้วพอเป็นรอบ1ภาคเรียนก็จะมีกิจกรรมใหญ่ๆที่เด็กๆชอบ ผู้ปกครองชอบก็คือการ ชื่อน่ารักชื่อน่ารักน่ารักของเขาคืออุ้มลูกจูงหลานดูความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็มีชื่อยาวต่อไปอีกนะคะ ซึ่งเราก็จะพาผู้ปกครองกับนักเรียนเนี่ยไปทัศนศึกษาต่างประเทศตามที่ที่เขาเสนอมาอย่างปีนี้ไปหลายที่มาก ถ้าใกล้ที่สุดเลยคือไปปีนัง ไปกัวลาลัมเปอร์ ไปอีโป แล้วก็ไปสิงคโปร์ ไปกรุงเทพนะคะถ้าบ้านเราคือไปภาคกลางไปภาคเหนือ ปีที่แล้วไปเชียงใหม่อย่างนี้นะคะ อย่างไปเชียงใหม่เราก็ไปกับเครื่องบินทั้งลำเลยค่ะ เครื่องบินทั้งลำนี้เป็นทริปเราหมดเลยอย่างนี้นะคะ ไปอินโดนีเซียอย่างนี้นะคะ แล้วก็อินชาอัลลอฮ์คิดว่าเร็วๆนี้ก็คงจะได้ไปทำอุมเราะห์กันที่ ซาอุดิอาระเบียค่ะ แล้วก็ไปสวิตเซอร์แลนด์ ค่ะ นั่นคือในรอบวงจรชีวิตวงจรเวลาของเราในช่วงแต่ละ period นะคะ การดีไซน์กิจกรรมของเราเนี่ย เราจะใช้คำว่าอะไรดีคะที่ให้ดูแล้วตรงที่สุดคือ ที่นี่ไม่มีผู้บริหารพูดว่าอย่างนี้ค่ะ ที่นี่ไม่มีผู้บริหารทุกคนเนี่ยสำคัญหมดเลยสำหรับเรา แล้วก็การดีไซน์งานต่างๆเนี่ยก็จะมาจากความคิดของทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งความคิดของเด็กนักเรียนค่ะ แล้วก็การดีไซน์เรื่องสัตว์เลี้ยงเมื่อกี้นี้ก็มาจากเรื่องหนึ่งที่เราอยากจะฝึกเด็ก ซึ่งเด็กวันนี้เนี่ยเรามองว่ามีจุดอ่อนต่างจากยุคพวกเราอยู่ข้อหนึ่งคือความเอื้ออาทรและความเมตตา การมีน้ำใจต่อผู้อื่นนะคะ เพราะว่าเด็กวันนี้อยู่กับโซเชียลมีเดียอยู่กับแท็บเล็ตอยู่กับสมาร์ทโฟน อยู่ในห้องตัวเองไม่สัมผัสกับใคร ซึ่งเราพยายามเอาจุดที่ดีของยุคก่อนมาอยู่กับเรา เราไม่ได้ตัดทิ้งทั้งหมด แต่ในความทันสมัยของเรา เราก็เอามาเหมือนกันในของยุคนี้ ทีนี้เด็กๆเขามีข้อตกลงกันว่าต้องปลูกต้นไม้แล้วต้องเลี้ยงต้นไม้ให้รอด ต้องปลูกให้ขึ้น เลี้ยงต้นไม้ให้รอด ถ้าเป็นชนิดดอกต้องทำให้ออกดอกให้ได้ หรือถ้าเป็นชนิดกินผลก็ต้องทำให้ออกผลให้ได้ ซึ่งตรงนี้เราเป็นผู้ใหญ่เราจะเข้าใจดีว่าเด็กจะต้องใช้พลังเยอะมากในการดูแลต้นไม้หนึ่งต้นให้เป็นอย่างนั้น และเช่นเดียวกันกับสัตว์ ห้ามซื้อ หรือถ้าจำเป็นต้องซื้อจริงๆ สัตว์เลี้ยงของเขานะจะต้องไม่เกิน 50 บาท แต่ว่าควรจะเป็นสัตว์ที่มีอยู่แล้วในบ้าน เช่นเด็กบางคนเขามีแพะเขาเลี้ยงแพะ แต่วันนี้เขาพามาไม่ได้ เด็กบางคนเลี้ยงม้าเลี้ยงเต่าพามาไม่ได้ ทีนี้ แล้วก็ในระหว่างที่เขาเลี้ยงมาตลอดเทอมเนี่ยเราก็จะให้เขามาเล่าสู่กันฟังในห้องเรียนอยู่แล้วก่อนหน้านี้ แต่วันนี้คือวัน final ของเขาแล้วค่ะ คืออาทิตย์สุดท้ายของการเรียน ก็เป็นวันให้เขาพาสัตว์เขามา มาเที่ยวโรงเรียนค่ะวันนี้เป็นวันที่พาสัตว์ของเขามาเที่ยวโรงเรียนแล้วก็ได้พาสัตว์มาให้เพื่อนๆดูแต่สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่ตัวสัตว์หรือตัวเด็กแต่สิ่งที่สำคัญที่เราอยากได้คือคุณธรรมที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นของเด็กเช่นเด็กมีความเอื้ออาทรมากขึ้นเด็กรู้ว่ากว่าจะเลี้ยงสิ่งที่มีชีวิตหนึ่งอย่างให้เกิดขึ้นทำให้เกิดขึ้นเลี้ยงให้โตแล้วไม่ตายแล้วอยู่กับเราได้นานเนี่ยตรงนั้นจะสามารถเปลี่ยนหัวใจเด็กได้เยอะมากค่ะซึ่งเรามีกิจกรรมแบบนี้เยอะค่ะ
แล้วทราบมาว่าไปทำ MOU กันกับทางมหาวิทยาลัยต่างๆสถาบันการศึกษาต่างๆอยากให้เล่าฟังนิดนึงครับว่ามีที่ไหนบ้าง
ค่ะ เอาประเทศไทยเอาในประเทศไทยก่อนนะคะถ้าในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีวิทยาลัยสารพัดช่างเมื่อสักครู่ที่เราพยายามที่จะเปิดหลักสูตรทวิภาคีร่วมกันตามที่รัฐบาลเน้นย้ำว่าวันนี้เนี่ยทางสายอาชีพเนี่ยเด็กประเทศไทยไม่ค่อยเรียนแต่ในขณะเดียวกันเรียนสายป.ตรีก็ตกงานเราก็จะพยายามทำอะไรคะเป็นหลักสูตรร่วมค่ะเป็นหลักสูตรร่วมที่เด็กเราเรียนม.4 แล้วก็ได้วุฒิม.ปลายแล้วก็ได้วุฒิปวช.กับเขานะคะแล้วก็นอกเหนือจากในส่วนของ MOU ที่เป็นทางการก็จะมีการเชื่อมสัมพันธภาพ อย่างไม่เป็นทางการอย่างเช่นกับทางเทศบาลนครยะลาในการขอใช้สถานที่ต่างๆกับสถาบันการพละศึกษานะคะนี่ใกล้ๆถ้าที่นี่หรือมหาวิทยาลัยต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นในปัตตานีหรือหาดใหญ่หรือว่ามหาวิทยาลัยฟาตอนีอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็เป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ในเครือข่ายเดียวกันอยู่แล้วนะคะนั่นคือยกตัวอย่างภายในประเทศแต่ถ้าเป็นต่างประเทศก็จะมีโรงเรียนอัลอิซา Islamic International School นะคะที่ประเทศอินโดนีเซียโรงเรียนตัสกิยา Islamic International School ที่อินโดนีเซียเหมือนกันโรงเรียนไบตุสลามที่อินโดนีเซียโรงเรียนอัลอาร์ชาที่สิงคโปร์แล้วก็วิทยาลัย East West International College ที่สลัมบันของมาเลเซียนะคะแล้วก็ที่ Business College ที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างส่วนหนึ่งของทั้งภายในและต่างประเทศแต่สิ่งที่เราอยากจะเรียนให้ทางรายการทราบก็คือว่า สาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้เราพัฒนาได้ค่อนข้างเร็วเพราะว่าเราทำงานบนกระบวนการของ Research and Development ตลอดในทุกกระบวนการเลย ตั้งแต่ปี 42 อะค่ะ ตั้งแต่ปฏิรูปการศึกษาฉบับที่ 1เราเข้าสู่กระบวนการวิจัยแล้ววิจัยตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้ในทุก dimension ในทุกมิติไม่ใช่เฉพาะเรื่องโรงเรียนไม่ใช่เฉพาะเรื่องครูไม่ใช่เฉพาะเรื่องการบริหารแต่เราวิจัยแม้กระทั่งเรื่องของเด็กที่มีปัญหาเช่นคุณแม่วัยใส ก็อยู่ในโครงการวิจัยของเราเด็กที่มีความต้องการพิเศษชนิดต่างๆก็อยู่ในโครงการวิจัยของเราเรื่องครอบครัว วิถีการเลี้ยงดูบุตรตามวิถีศาสนาก็อยู่ในโครงการวิจัยของเรานั้นยกตัวอย่างเช่นนะคะหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการพัฒนาครูให้กับพื้นที่นะคะ Smart and Social Teacher ก็อยู่ในโครงการวิจัยของเราเหมือนกันนะคะนั่นก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ในหลายๆสาเหตุที่ทำให้โรงเรียนของเรานั้นพัฒนาไปได้เร็วค่ะ และที่สำคัญที่สุดที่คงจะลืมไม่ได้เลยก็คือการที่เราคงต้องกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์แล้วก็ชูโกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอย่างมากที่พระองค์ทรงตอบรับดุอาเราทุกอย่าง และปัจจุบันเนี่ยนับวัน การตอบรับดุอาของพระองค์เนี่ยมาเร็วแล้วก็เยอะ ซึ่งตรงนี้คือกำลังใจที่สำคัญที่ทำให้ทีมงานเราทุกคนรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้อีกแล้ว เพียงแค่เรามีหัวใจที่เป็นผู้ที่มีอิคลาส เป็นมุสลิมที่สมบูรณ์ อัลลอฮ์ทรงช่วยเหลือเราอยู่ค่ะ นั่นคืออันดับแรกเลย แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือ เรา อัลฮัมดุลิลละห์ตรงที่ว่าคุณครูของเราที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเข้าใจว่าเรามาอยู่ที่นี่กันเพื่ออะไร เรามาอยู่ด้วยกันที่นี่ในฐานะอะไร แล้วเราจะทำอะไร ในการที่จะเป็นบ่าวที่ดีที่สุดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาร่วมกันโดยผ่านระบบงานของโรงเรียนแห่งนี้แค่นั้นเองค่ะ
และส่วนสุดท้ายอยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมบ้าง
ฝากในส่วนของการ เป็นมนุษย์ที่ดีคนหนึ่งดีกว่านะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเรา ทำตามหลักการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงสั่งเราไว้นะคะ ทรงมอบหมายกับเราไว้ แล้วก็เราปฏิบัติตามวิถีของซุนนะห์ท่าน รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เนี่ย อินชาอัลลอฮ์ค่ะ ทุกอย่างก็ประสบความสำเร็จ ความสุขในชีวิตก็จะบังเกิดมา ทุกอย่างก็จะดีทั้งหมดนะคะ งานก็จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันค่ะ
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. الله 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 يا الله. الله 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 يا الله. اللهم صل على سيدنا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين.